สวัสดีค่ะ มาพบกับแจ็คเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แจ็คก็จะมาทำวิดีโอนะคะ ตั้งแต่ เริ่มแรกจนถึงเริ่มแรกของการที่จะ ออกเดินทางไปงานแต่งของเพื่อนนะคะ ยัน อาจจะไม่จบวันจนจบทริปหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย แจ็คก็จะเอาวิดีโอเท่าที่แจ็คจะ ถ่ายเก็บไว้มารวมกันนะคะ ก็จะต่อทำต่ออย่างเงี้ยแจ็คก็จะเรียกว่าเป็น Diary Vlog ละกัน เป็น Diary วิดีโอตัวหนึ่งของแจ็คนะคะ เพราะว่าแจ็คอยากเก็บความทรงจำไว้นะคะ ก็ย้ำนะคะว่าอยากเก็บเป็นความทรงจำแบบว่าไม่ได้แบบ แบบว่าจะทำเพื่อความบันเทิงอะไรอะไรเงี้ย แจ็คอยากเก็บเป็นความทรงจำของแจ็คไว้เฉยๆ ก็เลยทำบล็อกขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ <laughs> กำลังจะเดินทางไป ระยองแล้วนะคะ ตอนแรกแจ็คก็ได้กลับมาแจ็คเดินทางจากสุรินทร์มากรุงเทพก่อนเพื่อไปหาเพื่อน ร้านโจ๊กเนี่ยนะคะ ที่แจ็คถ่ายไม่ใช่อะไรนะคะ ธนาเป็นคนจะพาคิดถึงธนา เห็นตอนนี้แล้วคิดถึงธนา ว่าธนาพาจะไปทำงานเกี่ยวกับทำโจ๊กอะไรสักอย่างเนี่ย แจ็คก็เลยถ่ายเก็บมาไว้นะคะ นี่ก็จะเดินทางไปบ้านมาร์ทต่อนะคะ ไหนๆก็มาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนเลยแล้วกัน ตัดคลิป <laughs> วงไม่มีเวลาตัดคลิปแล้วก็บ้านร้านเพื่อนนะคะ ชื่อร้านแปดมอม้านะคะ อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อุดหนุนอาหารร้านเพื่อนของแจ็คได้นะคะ ร้าน8มอม้าที่บางปูเก่านะคะ เจอไปเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพ่อค้า <laughs> พ่อหนุ่มเพื่อนแจ็คเองค่ะ มาร์คนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆร้านของร้านเพื่อนของแจ็คบ้างนะคะ อันนี้แจ็คถ่ายเก็บไว้ตั้งนานแล้ว ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ต้นปี แต่แจ็คยังไม่ได้ตัดต่อ แจ็คเลือกเอามารวมไว้ในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าแจ็คคงไม่มีเวลาที่จะตัดวิดีโอแล้ว มาดูเมนูอาหารบ้าง อันนี้ก็คือถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละ อาหารน่ากินมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าว่างก็แวะไปนะคะ ร้าน8หมอม้านะคะ แล้วเราก็เดินทางไประยองไปงานแต่งของเพื่อนเลยนะคะ ความจริงเพื่อนก็แต่งวันนี้ แต่ช่วงเช้าเราไม่ได้ออกเดินทางด้วยแจ็คแบบว่าออกมาถึงกรุงเทพประมาณเกือบ3ทุ่มแล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบว่าไม่อยากพากันแบบ หามรุ่งหามค่ำก็เลยแบบว่าเข้างานเย็นแล้วกันเนาะ นี่ก็ถึงระยองแล้วนะคะ แจ็คตื่นเต้นมากกับวันนี้ แจ็คก็แบบเมื่อเห็นแบบมองเห็นทะเลอะ แจ็คยิ้มหน้าบานตั้งแต่ก่อนที่จะถึงทางเข้าของรีสอร์ทนะคะ นี่ก็เจ้าบ่าวนะคะ ธนา แจ็คชอบเรียกธนาความจริงเขาชื่อแบงค์นะคะ เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะ เป็นคนที่เรียนเก่งแล้วก็ ป่ามาก <laughs> พ่อหนุ่มเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรีสอร์ทที่เพื่อนจองไว้ให้นะคะ แจ็คก็จะเปิดประตูไปแล้วก็ โอ้ แบบวิวดีมากเลยนะคะทุกคน ก็รีสอร์ทนี้ก็จะเพื่อนจัดงานแต่ง ติดกับทะเลเลยอย่างเงี้ย แจ็คก็ ใส่ชุดเพื่อแจ็คขนชุดมาเยอะมากเพื่อที่จะมาถ่ายรูป <laughs> แต่ก็คงได้แค่ชุด2ชุดเองนะคะ นี่ก็อีฟนะคะ เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่ปี1เลยนะคะ เราคิดถึงมากก็เลยแบบว่า ถ่ายวิดีโอเล่นๆ แล้วก็เก็บไว้แล้วว่าแจ็คก็จะได้มาตัดต่อด้วย <laughs> นานมากที่แบบไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเงี้ย แต่ก็ ดีใจนะที่แบบได้เจอ แล้วก็แบบว่าได้มาเจองานที่งานแต่งเพื่อนนัดกันเราได้เจอกัน นี่ก็โอ๊ตนะคะ เพื่อน เรียน วิศวะเหมือนกันค่ะ ก็มาเจอกัน แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เจอ นี่ก็จะเป็น บริเวณที่เพื่อนจัดงานแต่งนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบสวยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทะเลค่ะทุกคน นี่มาดูเจ้าบ่าวกันบ้างนะคะ
ถ่ายวิดีโอ โอ้ยทำไมเข้าอ่ะทำไม
เขาดูน่ารักกันเนาะ
อีฟดูดิจะมาอีฟกับ
ค่ะมาดู วิวทะเลบ้างนะคะ ก็โอเคเลยนะ แบบสวยอะค่ะ แจ็คก็แบบเมื่อเราเห็นอะแจ็คเข้าใจละว่าทำไมคนถึงชอบไปเที่ยวทะเลกัน ตอนแรกแจ็คก็จะชอบแบบไปเที่ยวป่าภูเขามั้งอาจแจ็คอาจจะทำงานกับพวกอยู่ในป่าเยอะอะไรเงี้ยแจ็คไม่ได้ไปสัมผัสทะเลอาจแจ็คไป แจ็คก็เคยไปแต่แจ็คไม่ได้แบบว่าอินขนาดนี้พอไปถึงอ๋อแจ็คเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบมาทะเล แล้วดูแจ็คกับอีฟนะคะเล่นกันเหมือนเด็กเลยอะ ตัวก็เล็กๆด้วย รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบแจ็คไม่เคยยิ้มได้มากขนาดเนี้ย ยิ้มจนแบบวันเนี้ยเป็นการยิ้มที่แบบ อ้าว ฉันยิ้มตั้งแต่เห็นน้ำทะเลขับมาแล้วเห็นน้ำทะเลอย่างเงี้ย ยิ้มไม่หุบอะ ยิ้มแบบปากแข็ง อย่างเงี้ย เพื่อนถ่ายรูปก็คือยิ้ม คือยิ้มไม่มีการเสแสร้งว่ายิ้ม ปกติแจ็คอะจะการแบบทำเป็นแกล้งหัวเราะแกล้งยิ้มเพื่อที่จะให้ได้รูปสวยๆ แต่นี่คือแบบ มันยิ้มแบบอัตโนมัติเลยแบบว่าเออฉันดีใจมากเหมือนฉันได้พักผ่อน นี่ก็แบบมานั่งเขียนชื่อ ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลยจริงๆ <laughs> คือมันไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ย รู้สึกแบบแฮปปี้มาก <laughs> นี่ก็พากันแต่งตัวนะคะ แต่นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ความจริงแจ็คมี <laughs> 2ชุดมา แจ็คไม่คิดว่าชุดนี้เพื่อนใส่สีออกฟ้ากัน ก็เลยแบบว่าเลือกสีฟ้าแล้วกันอย่างเงี้ย ความจริงก็จะแบบไม่ได้ว่าจะใส่ชุดนี้อยู่แล้ว แต่ก็ออกมาก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย เข้าธีมกับเพื่อนๆด้วย เพราะเพื่อนใส่สีฟ้ามา เพื่อนใส่ นางสวยค่ะ <laughs> นางบอกว่านางแพลนการซื้อชุดงานแต่งไว้นานมาก
สวยอีมา
<laughs> แจ็คเพิ่งหาได้ก่อนวันมาวันเดียว <laughs> เดอะ ดีนะที่เพื่อนแจ็คขายชุดพอดีแจ็คเลยไปเอฟชุดนี่นะคะ แจ็คก็มาถึงงานแต่งช่วงค่ำแล้ว ธนากับน้อง
ธนาไปไหนวะ
ไหนธนา
ธนาไปไหนอะ
<laughs> มาดูบรรยากาศงานแต่งบ้างนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่ารักกันทั้งคู่เลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> มาถ่ายรูปมาเจอเพื่อน
언제였던 건지 기억나진 않아. 자꾸 내 머리가 너로 어지럽던 시작 한두 번씩 떠오르던 생각 자꾸 늘어가서 조금 당황스러운 이 마음 별일이 아닐 수 있다고 사소한 마음이라고 내가 내게 자꾸 말을 하는 게 어색한 건 사랑인가요? 그대 나와 같다면 시작인가요? 맘이 자꾸 그대 사랑한대요.
อันนี้แจ็คก็แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะออกไปรับดอกไม้กับเขาเนาะ เพื่อนก็บอกเออไปสร้างสีสันหน่อยอะไรเงี้ย แจ็คก็เลยแบบขออยู่ท้ายๆแล้วกันเพราะแจ็คไม่ค่อยแบบเพราะแจ็คไม่มีแฟนไงแจ็คก็ไม่รู้จะไปรับดอกไม้ทำไมแล้วแต่ว่าแล้วแจ็คก็ยังไม่ได้แบบว่ามีแฟนจะแต่งงานหรือไม่มีใครไงก็เลยอยู่ข้างหลังๆดีกว่ายังไงก็น้องเขาน่าจะโยนไม่ถึงแล้วน้องเขาก็โยนไม่ถึงจริงๆด้วย มาดูบรรยากาศนั่งทานข้าวกันกับเพื่อนนะคะ <laughs> ในหมา โคตรซนอ่ะ มีการตักอาหารให้แฟนเถอะ จะบอกว่าดนตรีเขาดีมากๆ นักร้อง มือกลอง คีย์บอร์ดดีมาก <laughs> เพื่อนก็อินกับเพลงมากอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าอินหรือคิดถึงใครหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอก My friends <laughs> ก็แบบ ดวงวีโอเนาะ นี่ก็น้องธนานะคะ ฝนแล้วแบบคือแบบว่า นั่งกินได้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ต้องแยกย้ายนักดนตรีก็ต้องกลับ แล้วก็นั่งกิน <laughs> เหล้าเบียร์ยันเช้า อันนี้ก็เจอเพื่อนของอู๊ดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือตอนเช้าที่เราเดินทางแล้ว <laughs> มาร์คเมาจนแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว นี่แจ็คก็แบบว่าไม่ได้นอนแจ็คก็เลยออกมาเก็บภาพช่วงเช้า คือทุกคนแบบไม่ได้ลุกขึ้นมา แต่แจ็คอะลุกขึ้นมาเก็บเพื่อจะเก็บภาพอะแจ็คไม่ยอมนอนแล้วนะเว้ย ไม่ใช่ว่าแจ็คไม่อยากนอนอะไรอะแต่แจ็คแบบว่าไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็เลยแบบว่า ออกมาเก็บภาพเก็บอะไรไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย วันนี้ยอมไม่นอนอะ ก็ออกมาเก็บภาพถ่ายภาพคนเดียวเลยค่ะ แล้วนี่แจ็คก็กลับบ้านแล้วนะคะ กลับสุรินทร์แล้วนั่งรถไฟกลับ <laughs> เป็นรถไฟสายกรุงเทพไปสุรินทร์นะคะ เป็นรถไฟนอน นี่ก็ถึงสุรินทร์ตอนตีสี่กว่าแล้วค่ะ แล้วแจ็คก็ พอแค่นี้เนาะ ก็เก็บภาพมาฝากนะคะ เล็กๆน้อยๆ ความจริงมีภาพเยอะมาก แต่ก็เอาแค่เท่าที่จะเอาได้ แต่ขี้เกียจแต่ง <laughs> แล้วเจอกับแจ็คใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบ เข้ามาดู แล้วขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่าแจ็คทำให้แจ็คได้แบบ เจอแล้วได้รู้จักได้เจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีและดีใจมากๆค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า แล้วคนที่แบบเพิ่งเจออะไรเงี้ย เราแฮปปี้มากกับที่เราได้เจอ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอเพื่อนๆและ ทุกๆคนนะคะ ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ คลิปหน้านะ บ๊ายบาย